เล่นอะไรอะคะ ฮะ อ๋อเล่นถุงคนเดียวดูสิทุกคนสนุกใหญ่เลยทุกคน โอ้โห โอ้โหหนูสนุกมากเลยหนูเล่นถุงก๊อบแก๊บเนี่ย กับไอ อะไรอะทิชชู่เปียกแซนดี้ สนุกอ่ะลูกตึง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 โอ้ยมันม่วนพูดอะ สนุกจังเลยเนี่ยดูสิทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นคนเดียวดู เล่นถุงคนเดียวแสนดี โอ้ม่วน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 เอา เล่นต่อไปนะคะ โอ้โห น้ำพ่อไม่กวนละ เล่นเลยเล่นเลยโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเอาจนขาดลงแม่ เอาบ๊ายบาย จนห่ออันนี้ขาด บาย พอแล้วไม่เอาแล้ว มาเล่นถูต่อเล่นต่อ คนนะปัญหา แสนเดือ สีจมูกแล้วง่วงแล้ว เตรียมหลับแล้วเตรียมนอนแล้ว อ๋ออันนี้ใครมาให้เนี่ยแม่เธอเหรอ แม่เธอมาให้เล่นเหรอแสนดี เล่นก่อนนอนเหรอเนี่ยอ่ะเล่นอ่ะ นั่งเล่นคนเดียวก่อนนอนนะ ไม่เอาเอาถุง <laughs> เออ เล่นไม้นั่นแหละโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฝันดีนะคะ เอาบ๊ายบาย ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเย้